สวัสดีครับเราจากภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากปั๊มน้ำมัน LPG ทางออกไปทางศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู มากินกาแฟทุกครั้งที่เฮ็ดงานมาแล้วจาก ที่ว่าศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพูก็สิมาแวะ กินกาแฟร้านนี้แซ่บคักแซ่บจนติดใจจากปกติเป็นคนบ่กินกาแฟ เพิ่นเปิดขายกาแฟสดเด้อรสชาตินี่สุดยอดขนาดผมว่าเป็นคนกินกาแฟมายังไงต้องมาผ่านมา เลยไปไม่ได้ต้องผ่านมาแวะ เอาว่าจากภาษาชาวบ้านมื้อนี้มี FC นั่งอยู่ทั้งข้าง มาจากทั้งไหนล่ะ
หนองวัวซอครับ
หนองวัวซอ มี FC มาพ้อกันโดยบังเอิญนี่ซี่ละ อ้าวดีใจนะขอให้เดินทางไปโดยสวัสดิภาพที่ไปเที่ยวภูผาม่านว่าสั้น เอามาเว้าเรื่อง โครงการกองทุนหมู่บ้าน ของหมู่บ้านศรีภูทอง ตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีการ ทุจริต เกี่ยวกับเงินกองทุนหมู่บ้าน มีการ ประชุมร่วมกับทั้งที่ว่าการอำเภอเมื่อเร็วๆนี้ ทั้งท่านนายอำเภอกับส่วนราชการทั้ง ทหารทั้ง ศูนย์ดำรงธรรมนำกัน ประชุมกับเพิ่นก็สรุปให้ฟังแล้วว่าที่จริงนะโครงการของหมู่บ้านศรีภูทองนี่มีชาวบ้านเขามาร้องเรียนพอร้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คณะกรรมการเพิ่นก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเสร็จเรียบร้อย สรุปว่ามีความผิด แต่ว่าสิผิดจังไงบ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็ส่งให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูดำเนินการไปตามระเบียบข้อบังคับหรือตามกฎหมายต่อไปแล้ว แต่ว่าคิดว่าคือสิบ่รอดดอกยากเพราะว่าความผิดชัดเจนณปัจจุบันนี้จากมื้อนั้น มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในการปลอมแปลงเอกสารทั้งหมดประมาณ36 คน ฮอดมื้อนี้นี่มื้อนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติ มื้อนี้วันที่28 ตุลาคม 2559 มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว50 คน เป็นลักษณะการ ทุจริตที่ ถือว่า ท้าทายอำนาจรัฐ มากที่สุดในอำเภอศรีบุญเรืองหรือว่าในจังหวัดหนองบัวลำพูบ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดแบบนี้ ผมอยากให้เคสตัวนี้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างเอามาเป็นแบบอย่างซะบ่อยากให้กองทุนหมู่บ้านอย่างอื่นๆได้เฮ็ดในทางที่บ่ถูกได้เอารัดเอาเปรียบชาวบ้านเป็นยังไงผมสิเว้าให้ฟังที่นี่ จากการที่ ลักษณะของประธานก็ดีหรือคณะกรรมการก็ดีร่วมกันปลอมแปลงไล่ซื้อ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นมาร่วมกันแล้วทั้งหมดเป็นประมาณอยู่50 คนท่านพันตำรวจเอกกฤษ ปัตตลา ท่านผู้กำกับการสภ.ศรีบุญเรื่อง เพิ่นกำลังเบิ่งศึกษาข้อกฎหมายอยู่ว่าจากเดิมที่เป็นคดีปลอมแปลงเอกสาร หรือเป็นกรณีที่ ฉ้อโกงหรือเป็นอิหยังกระซังก็แล้วมึงข้อกฎหมายว่ามันเข้าข้อหาฉ้อโกงประชาชนบ่ถ้าเข้าก็เข้าข้อกฎหมายได้ก็สิดำเนินการไปตามข้อกฎหมายนั่นแหละที่จริงนะภาวนา เพราะว่าผู้เสียหายนี่ประมาณ50คนนะตอนนี้น่าสิเข้าข้อกฎหมายว่า ฉ้อโกงประชาชน เอาให้มันหนักเฮ็ดให้มันสุดขุดให้มันถึงเป็นกรณีตัวอย่างเป็นเงินของรัฐบาลที่เพิ่นส่งมาให้กองทุนหมู่บ้านได้บริหารจัดการ ได้แบ่งสรรปันส่วน ได้ให้ ได้กู้ยืมน้ำกันแต่ว่าสิ่งที่ คณะกรรมการ บ่ถูกบ่ต้องผิดต่อระเบียบ ส่วนทางอำเภอ เมื่อนั้นก็ชี้แจงให้ชาวบ้านได้เข้าใจส่วนชาวบ้านสิไปแจ้งความร้องทุกข์เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ตาม คือให้เฮ็ดดำเนินการไปตามข้อกฎหมายนั่นล่ะลักษณะมันเป็นยังไงวะตี มันมีลักษณะจังซี่ มันเป็นการร่วมกัน ระหว่าง เป็น ลูกไส้ ผู้นำหมู่บ้านนี่เป็นลูกไส้ของประธานกองทุน คือลักษณะกู้ยืมนี่ปกตินี่ชาวบ้านคันสมมติว่าผมสิกู้ยืมผมเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านผมกู้ยืม 20,000 แต่ว่าเงินผัดบ่ได้เข้า 20,000 ในบัดนี้ไปปลอมลายเซ็นไปปลอมอิหยังน่ะเงินผัดเข้า 60,000 ยืม 20,000 แต่ว่าเงินเข้า 60,000 อีก 40,000 ไปใส่อีก 40,000 ก็ถอนให้ผู้นำ เอาไปถอนให้ผู้นำ ถอนขึ้นให้ไปซึ่งมันเป็นการลักษณะผิดวัตถุประสงค์นอกจากผิดประสงค์แล้วผิด ต่อระเบียบข้อบังคับของการดำเนินการกองทุนหมู่บ้านคันประเทศไทยเป็นจังซี่นี่ ตายคักๆประชาชนสิไปเพิ่งผู้ใดขนาดเพิ่งผู้นำชุมชนเพิ่งผู้นำสำนักผู้นำกันก็ยังเอารัดเอาเปรียบเขาแล้ว นอกจากนั้นแล้วพฤติกรรมของผู้นำหมู่บ้านแห่งนี้ ทั้งยิงปืนทั้งข่มขู่ทั้งบอกว่าสิเอาสิ่งผิดกฎหมายทั้งสิเอายาบ้าเอาหยังล่ะไปฝังบ้านเขาสิแจ้งตำรวจมาจับ บ้านตำรวจที่เป็นไทยเพิ่น <laughs> คิดผิดอ่ะมึงอย่าเจอบ้านเนี่ย ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง ไอ้คนนี้ละที่เอาปืนไปยิงข่มขู่ จนชาวบ้านหวาดกลัว บ่ได้ย่านข้อกฎหมายเลย ทหารก็นำเอาสตัวบัดนี้ มีอาวุธเถื่อนน่ะมีปืนเถื่อนน่ะส่งดำเนินมัดอนาคตสิเช็ดยังกับบ่ได้ต่อไปมีคดีอาญาติดตัวไว้แล้ว โทษจำอาจสิรอลงอาญาแม่นอยู่เธอก็ว่ากันนี่แหละครับ กฎหรือกรรม มันบ่ได้ ติดจรวดแล้วมันติดทั้งเฟซทั้งไลน์ไปแล้ว แล้วก็สิมาท้าทายผมว่าผมบักหัวล้านกูบ่ย่านมึงดอกบ่ไอ้ที่เว้ามาบ่เป็นว่าให้ย่านแต่ว่าเว้าตามข้อเท็จจริงเว้าตามที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อน เขาต้องเห็นใจชาวบ้านเขาเป็นผู้นำเขาเลือกมาเป็นผู้นำแล้วเด้ บ่แม่นว่าเลือกผู้นำที่มาสร้างความเลวระยำให้ชาวบ้านจังซี่มันบ่ถูก คันที่เลือกจังซี่คันรู้จังซี่เขาก็บ่เลือกแต่ว่าตอนนั้นมันคือบ่เป็นล่ะ นะครับมันอยากเป็น นี่ถือว่าอายุยังหน่อยนี่เนี่ยอายุ30กว่าปีนี่ยังอนาคตไกลอยู่บ่น่าเฮ็ดเลยบ่น่าเอาอนาคตมาถิ่มในเรื่องต่างๆแล้วนี่ที่สำคัญนะก็เป็นการท้าทายอำนาจรัฐ ได้ยินข่าวว่าท้าทายมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะท่าน เดี๋ยวประชุมวันที่31ผมจะรายงาน ท่านผู้ว่าประชุมหัวหน้าส่วนราชการวันที่31เนี่ยผมก็สิรายงานท่านผู้ว่าว่ามีคนมาท้าทายท่านเด้อท้าทายอำนาจท่าน ซุมื้อเนี่ยประชาชนต้องการหยังครับต้องการความยุติธรรม อยู่ในหมู่บ้านปกครองกันเล็กๆน้อยๆความยุติธรรมยังหาบ่ได้แล้วผู้นำยังให้เขาบ่ได้ออกมาข้างนอก ก็ได้เนี่ยผิดเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทุกอย่างเลยเวลาธนาคารเขาทวงมาทวงหนี้มาทวงไผแบบนี้ก็ทวงไอ้นาราเงินเขาบัญชีผม 60,000 กันมาทวงผมแหล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอา ผมกู้มา 20,000 เข้าบัญชี แต่ว่าคัน เขาก็สิมีวิธีการ ผมอยากให้ซื้อเบื้องทั้งธนาคาร ที่เกี่ยวของธนาคารออมสินบ่ ผมเบิ่งได้ธนาคารออมสินน่ะ ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจ นะที่ท่านเป็นเจ้าของเงินน่ะท่านเบิ่งดูว่าเขาขอกฎหมายใดมีการปลอมแปลงยังท่านเสียหายยังบ่ลงมาซอยชาวบ้านน้ำแน่ บ่แม่นปล่อยให้เป็นเงินเราได้ดอกเบี้ยไปหรือเขาให้เงินมาผ่านแล้วกันมา บริหารเงินแล้วปล่อยให้ชาวบ้านจกตากันมาเบิ่งแน่ย่ำชาวบ้านเดือดร้อนน่ะนะ กินเงินดอกเบี้ยกับพ่อแห้งนั่นละ อันไหนพ่อให้ชาวบ้านในก็ให้แน่ ผมฝากไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องฝากถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยากดำเนินกรณีนี้ให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ให้อยากดำเนินการ อย่างรวดเร็ว เพื่อหยังครับมันสิบ่ได้ลุกลามไปทางอื่นคันทางอื่นได้ยินข่าวว่าเฮ็ดได้ เขาก็สิเฮ็ดคือกันเด้ ไว้คันมันกินง่ายจังซี่นี่ก็อยากเป็นคือกันประธานกองทุนหมู่บ้านแต่ว่าบ่เฮ็ดดอกพอผมเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอ เป็นรองประธานกองทุนหมู่บ้านระดับจังหวัด นายคำตาไทยอ่อนประธานกองทุนของจังหวัดคือแม่ไพเราะจิต เราเป็นประธาน ส่วนพอผมเป็นรองประธานแล้วก็เป็นประธานอำเภอ มิแต่เป็นผู้ให้ครับ เป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับครับเป็นผู้ให้นั่นล่ะรู้จักเป็นผู้ให้นะ อ้าวนั่นเรื่องที่หนึ่งเอาเรื่องที่สอง กรณีการหลอกขายพันธุ์คา ทั้งบ่อใบไม้เกษตรกรนี่เป็นคนฟ้วมรู้หน่อยไอ้อยากรวยนี่ล่ะเขาบอกว่าดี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 ปลูกข้าเนี่ยปลูกข้าดีบ่บัดนี้เป็นยังไงมึงอย่าเจอบัดนี้ครอบมันอยากรวยเขาเอาพันธุ์มาขายให้ตันหนึ่งตันละ 3,000 ไอ้ตันละ 30,000 กิโลละ30 บาทเขาบอกว่าสิรับซื้อ อยู่อำเภอบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานี ไอ้นายบ่อใบไม้นายบ่อใบไม้นะบ้านอยู่ทั้งขอนแก่นพุ่นละถ้าบ้านอยู่ทั้งขอนแก่น มาหลอกขายร่วมค่ารถแล้ว 33,000 บาทปลูกคา1 ปีสิขายได้กิโลละเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นสิรับซื้อมัดเลย1 ปี 2 เดือนผ่านไปติดต่อนายบอกกับโบยบายโบยบายบ้านี่จักสิไปขายใส ให้ศึกษาก่อนให้ดีอย่าเอาอยากรวยเป็นที่ตั้งเป็นยังไงอยากรวยเป็นที่ตั้งผมบ่ได้นี่ดอกคนล้มแล้วอย่าข้าม ผมบ่เคยข้ามคนล้มอย่าเหยียบข้ามอย่าข้ามคนล้มเด็ดขาดมื้อนี้เพิ่นล้มต้องหาที่ยืนให้เพิ่นให้ได้ต้องหาช่องทางบ่แม่นไปสมน้ำหน้าเพิ่นเด้ เพิ่นชื่อนายบุญเลิศ ตั้งปัญญาเลิศ อยู่อำเภอบ้านเชียง แล้วก็เครือข่ายของเพิ่นนำที่ถูกหลอกให้ซื้อพันธุ์นั่นล่ะผู้ใดอยากซื้ออยากซอยเหลือข่าตาแดงเด้อ ห้องอาหารร้านอาหารใดอยากซื้อหรือว่าผู้ส่งออกอยากต้องการอยากได้ค่าอายุ1 ปี 2 เดือนแล้ว เอาติดต่อไปเบอร์โทรเลย 085 119 0047 อีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องโทรมาถามอีกแล้วบอกไปแล้วสิมักขนาดแล้วย่ำเว้าแล้วบ่ฟังโทรอยู่หันละ ก็รู้ว่าบอกไปแล้ว 085 119 0047 คุณบุญเลิศตั้งปัญญาเลิศอยู่บ้านเชียงมีข่าตาแดงขายซอยเหลือด่วน จักสิไปขายใส่ยังสิล่ะอย่างอื่นๆคือกัน เป็นยังไงมันน่ะปีที่แล้วมันปั่นราคาขึ้นมากิโลละ2 บาทกว่าไผกระปลูกไผกระปลูกบ่ปลูกแต่เสาหัว ผมบ่ปลูกเด้อ ราคาเป็นยังไงมันนี่เหลือบาทเดียวหรือสิบ่พอบาทจำบูป่ะนี่ นี่ล่ะคน ของนายทุน กรรมวิธีการของเขาปั่นพอปั่นราคาขึ้นแล้วก็ให้ชาวบ้านปลูกหลายๆขนไปบ่กู้กับบ่ได้บัดนี้ฝนดีมันก็สิเน่ากำกระตกแก่เกษตรกรข้าวโพดกิโลเท่าไหร่เมล็ดพันธุ์กิโลละ500 บาท ซื้อเท่าไหร่บัดนี้7 บาท 5 บาท เป็นยังไงเจริญโภคภัณฑ์น่ะ นี่เป็นยังไงเกษตรกรน่ะ ปีนี้ฝนดีทั่วประเทศเพราะฝนดีทั่วประเทศผลผลิตราคาตกต่ำเฮ็ดหยังกะบ่ได้ เป็นตาสงสารแท้เขาฝนก็ดี แต่กี้ได้ยินแต่ว่าเขายากมาแพงไปในเขากิโลละ10 บาท 6 บาทโอ้ยตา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 ยพ่อแม่พี่น้องเขาสิอยู่จังได้ครับ เอามาปลูกไม่กินหมากนี่ราคาดีขึ้นแต่ว่าเขานี่เป็นพืชที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันครอบครัวได้บ่กินเขามีบ่ยกมือขึ้นบ่มีกินเขาหมด ที่ไปกินเนื้ออื่นแทนเขานั่นนะ มันก็กินได้แค่นั้นแหละ แต่ว่าต้องกินเขาคันเมื่อเขาคนกิน ทุกครอบครัวเรือนยังราคาตกต่ำขนาดนี้เวลาสีเป็นข้าวสารมันเป็นยังไงบ่นี่แพงคัก กระสอบหนึง เพิ่นว่าตะกี้50 กิโลได้กระสอบอย่างนี้ก็1,600 บาทแล้ว ให้รัฐบาลพี่หน้าเบิ่งได้คันบ่ต้องคิดดอกว่าสิมาแทรกแซงราคาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดให้มันมีราคานี่สิเกี่ยวแล้วเด้นี่ เรื่องที่สิฝากก็คือด่านปรากฏว่าความเดือดร้อนบ่มีตั้งด่านหลายๆนี่บ่แม่นมีเฉพาะจังหวัด นครราชสีมาหรือโคราชนครสวรรค์ขอนแก่นแห่งบักหลายสิพยายามจักมือนึงแต่ว่าอยากบอกว่าถ้าตำรวจดีๆถ้าตั้งด่านดีๆถ้าบ่ลุยรีดบ่ไถเนี่ยผมก็สิไป ผมสิไปถ่ายทอดอยากไปสัมภาษณ์ท่านนายตำรวจท่านที่มีวิสัยทัศน์ที่มีดีๆเตรียมไว้โลดพ่อผมแท้ คันด้านไหนที่บ่ดีได้รับการร้องเรียนผมสิไปอยู่ท้ายทอดกดดันมันจนมันเลิกด่านพุ่นล่ะ แต่ว่าผมก็มีเครือข่ายโดยเฉพาะโคราชฝาก กลุ่ม Facebook ในกลุ่มเช็คด่านโคราชได้ขันมีอีหยังดีๆกับฝากมาผมสิถ่ายทอดให้ครับแล้วผมจะเอาลงให้ฝากคลิปฝากหยังมา สุดท้ายเลยขอขอบคุณผู้ที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งการคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายการตั้งด่านกวดขันวินัยการจราจร ในช่วงนี้ครับที่จริงว่าผมก็จะเบาๆลงให้แน่แต่ว่าเข้าใจอยู่ดอกว่ามันปลายเดือนลืมคิดพ่อว่ามันปลายเดือนต้องการหาเงิน พวกนี้นะผมอยากเสนอท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาเสนอไปเลยล่ะว่าเอาจังซี่ซะไปหยังคันจะมาตั้งด่านกวดจับชาวบ้านอยู่ยุบมันซะจราจรเนี่ยเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเอางบประมาณนี้ไปเฮ็ดแนวอื่นเอาไปตั้งให้พวกสืบสวนสอบสวนเอาไปจับกลุ่มพวกผู้ร้ายสิบ่ดีบ่เอาไว้กับกดขี่ข่มเหงประชาชนเอาไว้กับรีดไถประชาชนตอนแรกว่าสิเป็นตำรวจที่ดีของพี่น้องเขาอยู่แล้วเพราะเขาไปเป็นแล้วเปลี่ยนสีปานกี้ปลอมบ้านผมเอิ้นขี้กระทั่ง คาลังเทียก็เป็นสีเขียวคาลังเทียก็เป็นสีแดงทำท่าเป็นผู้ดีได้ข้าวนึงสันดานมันก็ออกคือเก่านั่นแหละผมบอกว่าผู้ใดเนี่ยผมว่าแต่คนดีคนดีๆดิผมไม่เคยว่าเคารพนับถือกราบไหว้ตำรวจดีๆบ่อึดบ่อยากตำรวจดีๆนี่มีอยู่ 98% วาสนาบ่ค่อยดีเจอตำรวจชั่วอยู่ 2% ไปบังได้เจอแต่ซุ่มนี่ล่ะ พี่น้องครับถึงเวลาแล้วที่เฮาสิเลิกทาสที่เฮาสิปลดแอกจากซุ่มการตั้งด่านรีดไถประชาชนต่อไปเอามาร่วมกลุ่ม Facebook กับผมเด้อ เกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนท่านสนใจเข้ามา มารวมกลุ่มมาหลอมร่วมกันเป็นแนวทางเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันต่อสู้เกี่ยวกับการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องหลังจากถูกกดขี่ข่มเหงมาพอสมควรแล้ว พี่น้องครับ แต่สมควรแก่เวลาเอา ขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกรไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ